อ้า
โอ้ใช่
อย่าตตตตตโอ้เอ้ยอย่าตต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 ต
ท่านสุภาพบุรุษ <laughs> มาพอดีเลย มายืนอยู่ตรงหลังผมหน่อย เออพอดีว่าเจไม่ว่างนะ เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร Holy shit หมอไม่พกปืนเหรอวะ ทุกคนหมอเป็น spy บุกมาได้เลยเฮียเลยล่ะเฮ้ยมัน
ใช่ไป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 
เจได้ไงอ่ะมันนี่เลยมึงอ่ะนี่จะให้กูแคปอยู่ตรงนี้ใช่ไหมไอ้
Yes sir yes yes
เฮ้ยกูว่าละ หวัดดีครับกูแทงแม่งไอ้มันทิ่มตูดกู ตายอย่างอนาถว่ะมึงเนี่ย
พวกจากแผนของเราแล้วหลังจากที่สเกลนั้นตายไปแล้วแสดงว่าจะต้องมี spy อยู่แถวของพวกเราโอ้กูว่าแล้ว
กูว่าแล้วแม่งเอ้ยแซ่บ มึงน้องใหม่ใช่ไหมเนี่ย ไม่
ต้องมีคนหนึ่งที่แตะแล้วไม่ทะลุ sniper ตอนฉันให้เรียกรวมตัวแต่นายมาช้าสุดในกลุ่มแสดงว่านายเป็น spy สินะ
spy ก็เชี่ยแล้วไม่กูละฉี่อยู่ไอ้สัตว์
นี่มึงอ้างว่ามึงไม่ใช่ spy เหรอไอ้แม่ พ่อมึง ไอ้ฮิ แล้วมึงจะกล้าเถียงกูไหม
โซเจอร์กูรู้พูดได้แต่เบาๆหน่อยเพื่อน โอเค รู้ไหมเรามาแตะฉันดูสิ
ถ้าแตะแล้วมันตัวไม่ทะลุนะ เออโอเคทะลุวะ โอเค เฮ้ย ไอ้บอม มึงมันนี่กูรู้มึงเป็น spy นะขี้เมา
spy กับบ้านมึงดิไอ้เหี้ยกูเมาอยู่มึงรู้ตัวเปล่าไอ้สัตว์ไอ้ไอ้บ้าไอ้กู
อันนี้มึงเมาจะได้เรื่องเว้ย เออมาขอแตะหน่อยละกันเออ โอเคทะลุเว้ยอ้าสมองกูจะเหลวมันแล้ว สเกลมึงเป็น spy ใช่ไหมมึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ย
กูตายแล้วกูจะพูดกับมึงยังไง เอ่อจากที่เจวินิจฉัยแล้วแสดงว่าสเกลนั้น
หุบปากก่อนหมอสเกลบอกกูมามึงเป็น spy หรือเปล่า โซเจอร์นายก็เห็นอยู่ว่าสเกลตายแล้วใช่เนี่ยมันตายไปแล้วแสดงว่าสเกลก็ไม่เกี่ยวจากเราแล้วใช่ไหมเย้ สวยงามต่อมานายไพโลนายจะต้องไม่เป็น spy เหรอนาย
โอ้โหมันสวยงามมากเลยโอ้โอ้
ฉันคือ spy นะ Do you understand that? เออ สมองกูแหลมมันแล้ว ต่อไปก็นายละ spy เดี๋ยวไอ้ไอ้อ้วน นาย กลัว ใช่มึงนั่นแหละ แล้วทำไมต้องกูด้วย
ถ้านายเป็น spy ฉันจะนั้นตายด้วยลูกตะกวนนี่
พร้อมไหม เย้ เห็นไหม ฉันไม่ได้เป็น spy เอาละมาดูกันว่านายน่ะจะเป็น spy หรือเปล่า
เร็วเข้ามาแตะฉันสิ
พูดอย่างนั้นก็ตามคำขอสิครับ spy
ตายแล้วหมอบลง
อ่า อย่า
ตายแน่
อย่า อย่า อย่า
เฮ้ยไปเร็วเข้าเออ เตรียมตัวตายกันได้เลย โอ้
นายกำลังอยู่ในกับดัก
บอกว่าใครเป็น soldier ตัวจริง
อะแฮม soldier คนนั้นเขาคือ spy ฉันเหรอ ไม่ ฉันคืออเมริกา ไอ้แล้วตัวปลอม
ใช่เลยตัวปลอม
อืมโชคกูจะไปโดนแบบนั้นอีกสัตว์ไม่ไม่งั้นกูไปล้าง เห็นใช่ไหม
ฟิวเกือบหมดแม็กเลย
Well, I
อย่างน้อยก็เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งนะ
Alert! The control point is being captured.
ตอนนี้ทีมบูได้ทำการยึดเขตกลางแล้ว ฮ่าเดบิสิตเว้ย
ชนะเว้ย
นะโอ้ย